สวัสดีครับ น้องธนอตนะครับ น้องแมวนะน่ารักนะครับ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สำหรับปัญหาของน้องธนอตนะครับ ก็คือปัญหาอืออือไม่ออกนะครับ ท้องผูกนะครับ ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับ ผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วครับทำให้ น้องธนอตนะครับ มีปัญหาเรื่อง การกินอาหารนะครับ อาหารแมวทั่วไปจะใช้ไม่ได้สำหรับน้องธนอตนะครับ เนื่องจากว่าน้องธนอตเนี่ยได้รับ อุบัติเหตุนะฮะแล้วก็ได้รับการผ่าตัดนะครับ จึงต้องอามารับประทานอาหารที่เป็น มีไฟเบอร์สูงนะครับ เป็นสูตรไฟเบอร์สูงนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ของ Royal Canin นะครับ ก็เป็นสำหรับ อาหารสำหรับน้องแมวที่ มีปัญหาเรื่องท้องผูกอืออืออือไม่ออกนะฮะตัวนี้ช่วยให้อุจจาระนิ่ม แล้วก็มีการขับเคลื่อนของ อุจจาระ ได้ง่ายนะฮะทำให้ลำไส้ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องการ บีบตัวนะครับ ก็ เป็นอาหารแมวนะครับ gastro intestinal นะครับ fiber response นะครับ ก็เป็นอาหารสำหรับแมวสูตรสำหรับแมว ที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกครับทำให้อุจจาระของน้องแมวนิ่ม แล้วก็มีการขับเคลื่อนออกมาได้อย่างสะดวกนะครับ